นี่คือร้านราเมงเส้นสดที่เราสามารถกินได้ในราคาเพียง 68 บาท ร้าน Ebisu Ramen สาขานวลจันทร์เส้นทำสดๆเหนียวนุ่ม และเขายังมีเมนูราเมงซุปโทคัตสึซุปหอมกระดูกหมู หรือจะเป็นราเมงซุปต้มยำแซ่บๆราเมงเย็นเขาก็มี หรือจะเป็นเมนูพิเศษราเมงในซุปเลมอน บอกเลยว่าสดชื่นมาก และเมนูอื่นๆอีกมากมาย
มาทุกคนเรามาลองกินเมนูใหม่ของทางร้านก่อนเลยนี่ผมเพิ่งเคยเห็นสารภาพเลยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเป็นราเมงในซุปเลมอนซึ่งตัวซุปเนี่ยเขาเอาไปแช่ช่อง freeze ให้มันแข็งเป็นน้ำแข็งอย่างนี้เว้ย แล้วก็กินซึ่งเขามีน้ำจิ้มมาให้มัสตาร์ดกับโคชูจังของทางร้านนะเขาบอกว่าให้เอาเส้นเนี่ยจิ้มกินแต่เดี๋ยวเราขอลอง original ดูก่อนเลยเห็นถ้วยนี้มันดูน่าสดชื่นมากเลยโอ้ดูเส้นมีความเหนียวนุ่มนะ โอ้โหผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมเกิดมาไม่เคยกินเส้นบะหมี่หรือเส้นราเมงหรือเส้นเล็กที่เหนียวขนาดนี้อันนี้เป็นเนื้อสัมผัสที่เหนียวนุ่มเหนียวแบบเหนียวมากซึ่งผมชอบนะเนื้อสัมผัสมันมีความแบบเคี้ยวแบบหนุบหนับหนุบหนับไม่เหมือนเรากินราเมงเหมือนเรากินขนมอะไรสักอย่างที่มันเหนียวเหนียวนุ่มๆแล้วตัวน้ำซุปอันนี้สดชื่นมีความเย็นแล้วหวานและเปรี้ยวเล็กๆเปรี้ยวแบบเปรี้ยวปลายๆคือตอนแรกเห็นมะนาวเนี่ยก็นึกว่าจะเปรี้ยวมากแต่น้ำซุปคือหอมมากมีความหอมแล้วก็หวานหอมหวานแล้วก็เปรี้ยวอุ้ยอันนี้โคตรดีไม่เคยเห็นที่ไหนเลยไม่เคยกินที่ไหนเลยอันนี้เส้นแบบพิเศษใส่ไข่มากเราลองจิ้มน้ำจิ้มดูไหมเป็นโคชูจังกับมัสตาร์ดนี่ combo กันไป โอ้โห กล้าพูดเต็มปากเลยว่าโคตรดีเราไปอยู่ที่ไหนมาเราไม่เคยกินราเมงแบบนี้ไม่แน่ใจว่าร้านอื่นมีไหมแต่ผมติดใจอันนี้มากเลยอยากให้ทุกคนได้มาลองนะอันนี้โคตรดีเลย เหมือนเรากินน้ำมะนาวหวานๆจากแก้วแต่ซดเส้นไปด้วยอ่ะ หลังจากเปิดต่อมรับรสมาแล้วนี่คือราเมงเส้นสดแบบ original ทุกคนน้ำซุปทงคัตสึน้ำซุปกระดูกหมูดูเส้นเขาดูมีความเหนียวนุ่มมากเลยซึ่งเราสามารถกินราเมงเส้นสดได้ในราคาไม่ถึง100บอกเลยว่าโคตรน่ากินลองดู ราเมงเส้นดีมากเป็นเหนียวนุ่มหนึบแล้วตัวน้ำซุปทงคัตสึเนี่ยหอมหวานมันมากเลยมันมีความหอมกระดูกหมูแล้วก็มันนิดๆมันจากหมูเนี่ยเป็นหมูชาชูที่เขาใส่มามันจะมีความมันๆอยู่แล้วใช่ไหมมีน้ำมันแล้วก็มีหมูชาชูที่เขาใส่มานะแล้วก็จะมีความหอมหอมแบบหอมขั้นสุดอ่ะอุ้ยเส้นดีมาก ร้านนี้เส้นพิเศษมากผมแนะนำเลยผมว่าผมว้าวมากเลยเพราะว่าเส้นถ้วยแรกเราก็พิเศษถ้วยนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วนี่คือไข่ต้มดองซีอิ๊วโอ้ยเขาทำสีมาสวยมาก โอ้เด็ดจริงเด็ดแบบเหมือนเราไปกินในห้างแต่ราคา friendly แล้วนี้เป็นหมูชาชูเขาให้หมูชาชูมา2แผ่นนะถือว่าเยอะเลยนะใหญ่เบ้อเริ่มเลย หมูชาชูนุ่มและหอมโคตรดีหรือใครชอบจัดจ้านขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนี่อันนี้เป็นราเมงซุปต้มยำให้ดูสีสันน่ากินมากความพิเศษของผมคือผมสั่งไว้นานแล้วเส้นเนี่ยมีความดูดน้ำซุปเข้าไป เป็นน้ำซุปราเมงต้มยำที่มีความฟิวชั่นระหว่างไทยกับญี่ปุ่นมันจะได้ความหอมแบบหอมๆของญี่ปุ่นแล้วก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวๆเผ็ดๆของต้มยำที่เหมือนสไตล์ไทยสมุนไพรไทยชัดๆอ่ะผักชีใบเลื่อยเหรอมันเพิ่มความเป็นต้มยำได้ดีมากเลยกลิ่นผักชีใบเลื่อยมันหอมเว้ยอันนี้สไตล์ไทยนะถ้าใครชอบสไตล์ไทยๆอันนี้คือดีเลยดีเลย เป็นอีกร้านหนึ่งที่ทำราเมงต้มยำได้โคตรดี นอกจากเมนูราเมงที่นี่เขาก็จะมีข้าวเหมือนกันนี่ซึ่งผมสั่งมาก็จะเป็นข้าวแกงกะหรี่หมูชาชูกับข้าวหน้าปลาไหลนี่เราเอาข้าวแกงกะหรี่ก่อนเลยข้าวแกงกะหรี่น่ากินคือมีแครอทชิ้นใหญ่ๆมันชิ้นโตๆแล้วก็หมูชาชูกินมันฝรั่งดูก่อนเลยมันฝรั่งสักครึ่งนึงเราชิมน้ำซอสแกงกะหรี่เขาดู วู้ ข้าวแกงกะหรี่ที่นี่นัวมากออกไปทางหวานแล้วก็เผ็ดเครื่องเทศแกงกะหรี่นิดๆผมรู้สึกว่า friendly กินง่ายแล้วแกงกะหรี่เขาเนี่ยที่ไม่เลี่ยนเพราะว่าเขาใส่ไอ้นี่ไว้หอมหัวใหญ่อะเนี่ยเห็นป่ะมันมีความหวานในตัวแล้วกินแล้วมันมี texture ความกรอบๆแล้วรู้สึกมันไม่เลี่ยนเว้ย ดีเลย แต่ถ้าใครชอบแกงกะหรี่เผ็ดๆอ่ะอาจจะไม่ใช่สไตล์อันนี้จะเป็นสไตล์แบบหวานๆหอมๆมันๆนี่แล้วมีผักดองด้วยผักดองที่หลายๆคนชอบ รวมถึงผมด้วย โอ้ผักดองดีนี่คือข้าวหน้าปลาไหลนะครับผมปลาไหลดูน่ากินอยู่นะโอ้ โคตรน่ากินอ่ะน่ากินจัดเลยคำโตๆ เนื้อสัมผัสปลาไหลมีความเด้งๆไม่เละไม่ยุ่ยยุ่ยมีความเด้งสู้ฟันแล้วตัวซอสเขาหอมความสำคัญของปลาไหลถ้วยนี้คือเขา burn ไฟพอเขา burn ไฟมันมีกลิ่นไม่ไหม้ที่มันส่งกลิ่นหอมอ่ะทำให้ปลาไหลถ้วยนี้กินแล้วรู้สึกไม่เลี่ยนเพราะว่าตัวเนื้อมันไม่ได้หยุ่ยๆเละๆตัวเนื้อมันมีความหนึบๆเหมือนเรากินเยลลี่ที่สู้ฟันแต่ยังมีความกลิ่นปลาไหลอยู่อุ้ยอันนี้ดีน้ำซอสเขาก็ดีนะฝั่งด้านหลังปลาไหล โอ้โหผมชอบเนื้อสัมผัสแบบนี้มากเลยมันได้เคี้ยวอ่ะค่อยๆเคี้ยวค่อยๆสนุกกับมันอ่ะแล้วของกินเล่นก็โคตรเยอะเลยนี่ที่สั่งมาแค่ส่วนหนึ่งนะเราสั่งมาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยโดยเฉพาะกุ้งเทมปุระกุ้งเทมปุระน่ากินมากขอแวะก่อนเลยขณะนี้ฝนก็ตกนะครับผมแต่เราก็สู้นะกุ้งเทมปุระโคตรน่ากินเขาทอดแป้งได้โคตรดีเลยกินท่ามกลางสายฝน ว้าวน้ำจิ้มเทมปุระเข้มข้นดีส่วนตัวกุ้งยังมีความหวานอยู่สุกกำลังดีผมรู้สึกว่าแป้งเขาทอดไม่อมน้ำมันนะคือคลีนเขาสะเด็ดน้ำมันได้ดีมากอุ้ยดีกุ้งเทมปุระดี เมนูนี้ต้องสั่งและนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่ากินมากอันนี้คือหมูตุ๋นคาคุนิคือเขาจะเอาหมู3ชั้นเนี่ยไปตุ๋นให้เปื่อยแล้วนำมา burn ไฟหอมๆราดซอสกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคนนี่ โคตรน่ากินแล้วก็จิ้มซีฟู้ดสูตรของทางร้าน ดูความเด้งนะสิทุกคน คือตัวหมูเนี่ยมันเหมือนแบ่ง layer ได้ชัดเจนมากด้านฝั่งมันเนี่ยละลายในปากใช้คำว่าละลายได้เลยส่วนฝั่งนี้ยังมีความได้เคี้ยวหน่อยเนื้อมันจะมีความเด้งเด้งหนึบหนึบแต่ฝั่งนี้ละลายแบบละลายหายไปเลยแล้วจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดมีความแบบนัวๆหวานๆเมนูนี้เนี่ยผมว่าสั่งมาสักจานเนี่ยกำลังดีถ้ากินเยอะไปว่ารู้สึกมันจะเลี่ยนนิดนึงหมูมันมันมากแต่ถ้าใครชอบมันๆนะจัดเลยเมนูนี้โคตรดีและนี่คือเมนูทีเด็ดของทางร้านเลยนี่คือ
ซารุราเมง
ซารุราเมงลงไปก็จะมี ต้นหอมหัวไชเท้าแล้วก็วาซาบิลงไปในน้ำซุปโชยุ ปั๊มซึ่งเราสามารถกินราเมงเส้นสดได้ในราคาเพียง68 บาทเท่านั้นลงไปอุ้ย น่าจะเผ็ดวาซาบิว่ะ คือน้ำลายตามเลยใครที่ชอบกินหมี่เย็นนะซารุราเมง
อืม โห โล่ง เฮ้ยแต่อร่อย แล้วแบบถูกสุดตั้งแต่เราเคยกินมาเลยปะ
ราคาดีนะ
โหคือปกติชอบกินซารุราเมงอยู่แล้วไงก็จะบอกว่าคือร้านเนี้ยถูกแล้วแบบเส้นดีมาก
เส้นสดนะโอ้ย
อืม อืม
ลองดูของกินเล่นของกินเล่นไก่คาราเกะ
ฟูไก่แบบดูน่ากินมากดูดิทอดมาดูฟูนะ อุ้ยแป้งอร่อยมากคือเป็นคาราเกะแบบญี่ปุ่นอะตัวแป้งที่เคลือบแล้วเป็นทอดอะคืออร่อยแค่แป้งก็อร่อยแล้วอะจริง
นี่อีกอย่างนึงนี่กุ้งโรอีบิโรโอ้ นี่ของโปรดใครหลายๆคน
อืมอร่อยกุ้งอะ
เอ้ยเห็นกุ้งเป็นตัวเลยวะ
กินเปล่าๆก็อร่อย อืม ดี
และสำหรับใครที่อยากมาลองกินร้าน Ebisu Ramen สาขานี้เขาจะอยู่ในปั๊มน้ำมันบางจากซอยนวลจันทร์เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ใต้คลิปนี้บอกเลยว่าใครสายราเมงไม่ควรพลาด